ทุกคนวันนี้เราจะมาลองตัวนี้กันค่ะ เป็นตัวขจัดคราบน้ำโดยเฉพาะนะคะของ Glossy Crazy นะ คือเราหารีวิวกับรถไม่ได้เลย เพราะว่ารถที่บ้านนะใช้เคลือบสีของ Glossy Crazy ทุกคัน แล้วไม่มีคันไหนเป็นคราบน้ำเลยทุกคน แต่เรามาเจอนี่มาดู นี่ เป็นไง เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าตัวเนี้ย มันจะลบคราบน้ำที่กระจกได้จริงไหมทุกคนมาดูกัน เดี๋ยวเข้าไปอยู่ข้างในก่อนนะ เริ่มแล้วทุกคน ใช้กับกระจกก็ใช้กับฟองน้ำได้เลย เดี๋ยวลองล้างให้ดูนะ ลืมใส่ถุงมืออ่ะ จริงๆทุกคนต้องใส่ถุงมือด้วยนะ สุดยอด